จากปัญหาการที่เกษตรกรฉีดพ่นสารเคมีไม่ทั่วถึงทั่วทั้งแปลง และยังพบปัญหาการแพร่กระจายของสารเคมีเข้าสู่ร่างกาย ในขณะทำการฉีดพ่นสารเคมี ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เกษตรกรหันมาใช้การฉีดพ่นสารเคมีโดยวิธีการใช้โดรน ดังนั้น สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ ห้า จังหวัดนครราชสีมาจึงได้จัดอบรมให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่ในเรื่องโดรนเพื่อการเกษตรในโครงการการถ่ายทอดองค์ความรู้ เค เอ็ม ภายในหน่วยงาน โดยได้รับเกียรติจากนายเดชพลโกไสกานนท์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาธุรกิจและคณะ ตัวแทนจากบริษัทวรุณาประเทศไทยจำกัดเดินทางมาให้ความรู้ณห้องประชุมสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ ห้า จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งได้อธิบายถึงเทคโนโลยีดาวเทียมและภาพถ่ายทางอากาศยานไร้คนขับโดรนในการเก็บข้อมูลภาคพื้นดินเพื่อนำมาวิเคราะห์ปัจจัยทางด้านการเกษตรและสิ่งแวดล้อม มีการติดตามการเจริญเติบโต การทำนายผลรวมถึงการจัดการพื้นที่สีเขียว การบริการโดรนการเกษตร สามารถเข้าถึงทุกพื้นที่ทั่วประเทศ แปลงเกษตรขนาดใหญ่ พื้นที่ที่เดินทางเข้าถึงได้ยาก เป็นต้น นอกจากนี้ บริษัทวรุณาประเทศไทยจำกัด ยังได้นำโดรนมาแสดงในการอบรมให้ความรู้ในครั้งนี้ โดยประกอบไปด้วยโดรนเพื่อการถ่ายภาพการเกษตร และโดรนเพื่อการเกษตร โดยมีลักษณะการทำงานดังนี้ โดรนเพื่อการเกษตร ลักษณะการทำงาน บินต่ำ บินที่ระดับความสูงที่ หนึ่งถึงห้า เมตร เหนือต้นพืชเป้าหมาย บินไม่นานระยะเวลาในการบินระหว่าง ห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อการขึ้นบิน ต้องการความแม่นยำของระบบฉีดพ่นสารละลายปุ๋ยน้ำ ฮอร์โมน หรือสารเคมี โดรนถ่ายภาพเพื่อการเกษตร บินสูง บินที่ระดับความสูง เจ็ดสิบ เมตรเหนือพื้นดิน บินนานระยะเวลาในการบินระหว่าง สามสิบถึงเก้าสิบ นาที ต่อการขึ้นบิน ติดตั้งกล้องเฉพาะทางหรือเซ็นเซอร์เพื่อเก็บข้อมูล จากการถ่ายทอดองค์ความรู้ เค เอ็ม ความรู้จากภายนอกองค์กร ทำให้ตัวเจ้าหน้าที่มีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีการใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน สามารถที่จะนำไปสร้างความรู้ความเข้าใจและแนะนำการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการลดต้นทุนและพัฒนาผลผลิตต่อไป